นี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นความดันสูง แต่ว่าเราตรวจที่บ้านอะความดันก็ค่อยๆลดลงอะดีแล้ว แต่ทำไมไปโรงพยาบาลไปตรวจกับคุณหมอ เวลาไปถึงเนี่ยความดันกลับสูงขึ้นกว่าปกติทำยังไงให้เราตรวจแล้วพบค่าความดันที่ตรงกับความเป็นจริงที่บ้านมากที่สุดนะคะ ฟังคลิปนี้ค่ะ ก่อนที่จะฟังนะคะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆค่ะหนึ่งให้เราถามตัวเองว่าเรากลัวเข็มไหม กลัวพยาบาล กลัวหมอที่จะต้องมาเจาะเลือดเราหรือเปล่า เราตื่นเต้นหรือว่าเรารู้สึกกลัวโรงพยาบาลที่จะไปตรวจในครั้งนี้หรือเปล่า เหมือนกลัวตื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะ ความดันที่มันสูงมันก็จะยิ่งสูงขึ้นกว่าเดิมสองก็คือในระหว่างที่เรามาตรวจเนี่ยเราต้องขึ้นบันไดไหม เดินไกลไหมที่จอดรถอยู่ชั้นสองชั้นสามหรือเปล่า เราต้องเดินมาไกลกว่าปกติหรือเปล่า แล้วในระหว่างเดินเนี่ยเรารู้สึกเหนื่อยหิว รู้สึกแบบ ไม่สบายใจเรื่องอะไรหรือเปล่า ความดันโลหิตจากที่มันอาจจะลดลงเนี่ยมันก็อาจจะสูงขึ้นได้ก็ได้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เวลาที่ไปโรงพยาบาลในครั้งหน้าเนี่ย คุณหมอแล้วก็พยาบาลจะตรวจหลายครั้งเพื่อหาค่าเฉลี่ยอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าคุณสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ประมาณ ห้าถึงสิบ โล ความดันของเราทั้งตัวล่างแล้วก็ตัวบนนะคะ ก็จะลดลงอย่างเช่นถ้าเกิดความดันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ มันก็จะลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็วิธีแก้อีกวิธีหนึ่งก็คือก่อนที่จะตรวจอะค่ะ ให้เราลองทำสมาธินั่งเฉยๆนะคะ รอคุณหมอเรียกเนี่ยประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็หายใจเข้าหายใจออก ให้เรารู้สึกผ่อนคลายลงนะคะ ความดันก็จะลดลงแล้วก็ได้ค่าที่เป็นปกติใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด แต่ถ้าท่านใดที่ต้องการที่จะลดความดันเบาหวานนะคะ ให้พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มในโปรแกรมคอร์สอายุรเวทด้วยกัน ซึ่งตลอดระยะเวลา สามสิบ หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ วันนะคะ ตุ๊กจะเป็นคนดูแลส่วนตัว จะมีการปรับอาหารแล้วก็การออกกำลังกายที่ไม่หนักมากนะคะ การออกกำลังกายเบาๆ ตลอดระยะเวลาการฝึกเราคุยกันทุกวันเพื่อให้เกิดผลต่อเนื่อง และเชื่อว่าความดันเบาหวานจะลดลงอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ